อันนี้ก็เป็นเครื่อง เอ่อฟังเพลงผ่านบลูทูธสำหรับรถที่ไม่มีบลูทูธนะครับ โดยหลักการทำงานของมันก็คือมันจะส่งคลื่นสัญญาณ เอฟ เอ็ม นะครับ ให้ตรงกับคลื่นวิทยุของตัวนี้นะครับ ตัว วิทยุนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ลอกสติกเกอร์ออกแล้วนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ ก็จะมีไมค์นะครับ มีไมค์นี้ อันนี้มีไมค์ในตัวนะครับ แล้วอันนี้เป็น หยุดเพลงฟังเพลงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ฟัง รับโทรศัพท์นะครับ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็ เล่นไปสุดแล้วก็เล่นไปหลังสุดนะครับ ก็ระบบชาร์จ อันนี้ก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ส่วน อันนี้ก็เป็น ธรรมดานะครับ อาจจะแอมป์น้อยนะครับ ผมว่าน่าจะสัก หนึ่งจุดห้า สอง แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ เสียบให้ดูตัวนี้ก็จะมี Type C ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเสียบให้ดู นี่มาแล้วครับ ก็วิธีการทำนะครับอตอนนี้ก็คลื่นอยู่ที่ แปด แปดจุดเอ้ย แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เราก็แค่เปิด วิทยุนะครับ เปิดวิทยุ มาที่คลื่น แปดสิบเจ็ด จุดห้า นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ก็ให้เขาจูนคลื่นมา ก็ วิธีการจูนคลื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าคลื่นคลื่นที่เรามีอยู่เขาออกอากาศอยู่ มันทำให้เกิด เสียงรบกวนนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนคลื่นนะครับ ก็ แต่ผมก็จะไม่ได้ เปิดให้ฟังนะครับ เพราะว่า ตัว โทรศัพท์นะครับ ผมใช้ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ถ้าเกิดว่า คลื่นตรงกันแล้วนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นี่ก็จะเป็นคลื่น สำหรับตัวนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลื่น แปดสิบเจ็ดจุดห้า นี่มันไม่ว่างนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ หมุนจูนขึ้นครับ ตัวนี้หมุนได้ไหมเอ่ย ตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการกด นี่ โอ้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับคลื่นคลื่นที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า มีมีเสียงนะครับ กดแช่นะครับ แล้วก็ปรับจูนคลื่นได้เลย ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ปิดวิทยุก่อนนะครับปิดวิทยุก่อน ก็ จะมาปรับตัวนี้นะครับ กดแช่ แล้วก็เราปรับเลยนะครับว่าเราจะเอาขึ้นเท่าไหร่เอาผมเอาเป็นร้อยห้านะครับ ร้อยห้าจุดห้านะครับร้อยห้าจุดห้าก็ผมก็มาเปิดวิทยุครับ แล้วก็ปรับมาเป็นที่ ตัวร้อยห้าจุดห้านะครับก็จะเชื่อมต่อกับ ตัว เอฟ เอ็ม ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาเลื่อนไปนะครับ
สิบแปดปีครับ
ใช้ เอฟ เอ็ม นะครับไม่ใช่ เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นี่ครับอันนี้ก็จะจูนตรงกันแล้ว นี่ก็สมมุติถ้าเราต่อบลูทูธเข้าตัวนี้นะครับเพลงมันก็จะเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับเราก็สามารถเปิดเสียงลดเสียงตามปกติได้เลย แต่ผมก็จะไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะว่าตัว โทรศัพท์ผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่นะครับถ้าว่าผมมีโทรศัพท์สองเครื่องเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็ จะทำให้ดูแยกอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับเป็นบลูทูธนะครับแปลงรถให้มีบลูทูธขึ้นมานะครับ สำหรับรถรุ่นเก่าๆที่ไม่มีบลูทูธครับฟังเพลงสบายหูเลยครับ